เราเผ่าไทยต่างคนจากแดนไกลต่างมารวมใจสามัคคีทุกหมู่เหล่า พวกเราพร้อมครั้ง นามถิ่นเราถิ่นไทยในแดนทองแหล่งมีคนปองไทยเข้าครองต้องรวมกัน ผูกพันรักเผ่า โบราณนาชาติไทยแห่งเกรียงไทยกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น พลันพรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมินาน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่มวลพี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกคนครับ ครับ แล้วก็ต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ชมอยู่ที่บูสกายด้วยนะ
นอกจากแพทย์แล้วเราก็ยังมีทีมสนับสนุนของเรานะครับที่ไปต่อสู้นะครับอย่างที่พี่ติ๋มบอกนะครับเรามีทีมสนับสนุนที่เป็นอาสาสมัครนะครับคอยช่วยเราตลอดเวลาและช่วยพ่อแม่พี่น้องนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับฝนตกแดดออกทีมอาสาสมัครเหล่านี้ก็จะดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับและเป็นทีมที่เข้มแข็งมากจริงๆนะครับ ก็ คิดว่าผมจะส่งไมค์ให้อาจารย์นรินทร์ต่อนะครับเพื่อที่จะสรุปนะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับเราได้ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานแต่ภารกิจของเรายังไม่เสร็จสิ้นใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เราอย่าชะล่าใจนะครับเราต้องร่วมต่อสู้กันต่อนะครับแต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ว่าพวกท่านอยู่ที่ไหนพวกเราจะอยู่ร่วมกับท่านด้วยครับ เราขอให้พวกเราร่วมแรงร่วมใจกับลุงกำนันในการต่อสู้ต่อไปเพื่อชัยชนะอันที่จะถึงมาในวันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วได้ประมาณตัวแล้วนะครับว่าพวกเราจะตามไปดูแลท่านทุกเมื่อและท่านมือเป็นหาอะไรไม่ต้องเกรงใจนะครับพวกเรายังอยู่ติดตามท่านเสมอเพื่อให้พวกเราได้เจอได้ฉลองชัยชนะกับที่เราที่ราชดำเนินในเร็ววันนี้ครับขอบพระคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับ